สวัสดีครับ วันนี้พบ กัน ในช่อง YouTube ฮ้อย เซราะกราวครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตไม่ค่อยมีเวลา นี่มาดัดแปลงรถไถ เดินตามครับ ให้มัน คือเป็นการเพิ่มรอบ ของรถ คือเขาจะเรียกไงว่า จะเรียกว่า เตะสองใช่ไหมครับ แต่ผมจะใช้ ทำเสร็จใช้งานได้ครับลองเทสมาแล้ว ผมจะใช้ ตัว ลูกรอกตัวเก่าเพียงตัวเดียวครับ แต่เตะสายพานได้สองตัว คือ ชุด ไฟวิน ร่องเล็กกับร่องใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ตรงกลางมันจะเป็นระยะฟรีเดี๋ยวจะไปดูคือ ผมจะเพิ่มตัวคันโยกอีกอันนึง คันโยกติดรถมาก็จะใช้เป็นเบรกแทนครับเบรกข้างในมันตอนนี้เสียถอดออกไม่ได้ก็คือ ใช้เป็นเบรกดัดแปลงเองครับ แต่ก็ใช้งานดีอยู่ครับเบรกติด นี่ครับ คันโยกตัวเก่าจะกลายเป็นเบรก อันนี้ คือล็อกเบรกไว้ก่อน นี่เพิ่มคันโยกมาใหม่ก็คือ เอาอุปกรณ์จากรถไถเก่าตัดไอ้ตัวนี้ครับตัดมาทำเป็นร่องแล้วก็เชื่อม ใส่คันโยก คันโยกกลางก็คือตอนนี้ก็ สายฟานไอ้สายพาน จะ หย่อนทั้งสองเส้นครับ นี่หย่อนทั้งสองเส้น คือสตาร์ทสตาร์ทได้หย่อนทั้งสองเส้นไม่ทำงานครับอันนี้มันจะหมุน หมุนทิ้ง เอาเบรกไว้แล้ว นี่มาดู เตะแรก เตะแรกก็คือ เราจะดึงคันโยก ลงไปครับผมทำล็อกไว้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าล็อก อันนี้สายพานมันยังตึงอยู่ก็คือใช้แค่ ตรงนี้ก็ตึงแล้วครับ ดึงลงล่าง สายพานร่องใหญ่จะตึงตรงนี้ก็จะทำงานครับ คือมันจะวิ่งแบบสโลว์แล้วก็จะใช้กำลังเยอะก็คือการขนหนักๆไม่ใช้ตัวนี้ ดึงคันโยกลง ตัวนี้ก็จะหย่อน จะไม่ทำงานครับจะเป็นเหมือน ฟรีทิ้งไปเลย ไม่เป็นไรครับ มันจะ ฟรีทิ้งจะอยู่อย่างนี้แต่ตรงนี้จะทำงานแทนก็คือ จะวิ่งช้า ใช้กำลังเยอะ ส่วน มาดูอีก มาดูอีกร่องหนึ่ง พอได้รอบปุ๊บขึ้นลาดยางหรือว่าต้องการที่จะวิ่งเร็วก็คือมีรอบปุ๊บ เราจะดึง เราจะดึงสายพานมาล็อกนี้ สายพานตึง ก็จะใช้แค่ล็อกตรงช่วงนี้ครับ มาดูกัน ตรงนี้ก็จะ ตรงร่องใหญ่ที่ใช้แรงมากก็จะที่ช้าคือสโลว์มันก็จะจะหย่อนแล้วครับนี่หย่อนตัวนี้จะจะตึงแทนครับนี่ ตัวร่องเล็ก คือวิ่งใช้กำลัง วิ่งเร็ว วิ่งเร็วคือทางทางโล่งทางอะไรใช้ตัวนี้ ผู้เล่อะไรก็ผมใช้ของเดิมหมดครับ ไม่ได้มาแต่งให้มันแรงอะไรแต่ เพื่อที่จะใช้งานเราจะได้ไม่ต้องมา จอดสลับสายพานบ่อย สลับเป็นร่องใหญ่บ้างร่องเล็กบ้างเสียเวลาครับใช้ทำแบบนี้ไปเลย ใช้งานได้ครับใช้งานได้จริง ลองเทสมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเทสดูครับ อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ จะพาไป ขนหญ้า เราก็ พอเราไม่ได้ใช้งานเราก็ อาจจะ เอามาใช้ร่องกลางนี่วิธีการจอดการขี่ เวลาจะใส่เกียร์เราก็ เบรกไว้ก่อนครับแล้วก็ดึงคันโยก ที่ control สายพานนะ เอามาไว้ร่องกลาง จะหย่อนทั้งสองข้างแล้วเราก็จะ มุดเราใส่เกียร์สอง อันนี้ใส่เกียร์สองนะครับ ใส่เกียร์สอง ใส่เสร็จ เราดึงเบรก เบรก เอาดึงเบรกมาไว้นะครับอันนี้ก็คือ แล้วค่อยออกตัวก็คือ แรกๆใช้ slow ไปก่อนครับให้มันได้รอบก่อน วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆไม่ต้องจอดครับ คือ จะดึงมา มาไอ้ฝั่งนี้เลยครับใส่พานร่องร่องเล็กคือไฮ มันก็จะไปของมันครับ ไปเรื่อยๆ พอถึง ถึงที่เราจะจอดหรือจะเลี้ยวจะอะไรเราเอาอาจจะลดมาหน่อยอันนี้ก็คือให้มันวิ่งไปก่อนวิ่ง แบบไม่ต้อง หมุนสายพานก็คือ จะอยู่ตรงกลาง เราก็จะเบรกเบรกช่วย ดึงปั๊บพอระยะพอมันเริ่ม ช้าลงช้าลงเราก็ อาจจะ ดึงไปข้างหน้าเป็นสายพานร่องใหญ่ขับไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ คือดึงเนี่ยไอ้ตอนนี้จะเป็นเบรกก็เราก็เบรกพอถึงเวลาเราจอดเรา จอดทุกครั้งดึงมาตรงกลางครับแล้วก็ เอาเบรกลงจบครับ ง่ายๆโอเคครับ วิ่ง วิ่งร่องหน้าก็รอบมันจะช้าลงครับ เดินเกียร์สอง ทางที่เรหน่อยก็ใช้ สโล รอบสโล โดยใช้ มันจะเตะไปที่สายพาน ร่องใหญ่ครับ ก็จะวิ่งช้าลงแต่กำลังมีกำลัง อันนี้ รอบสโลครับ สายพานเตะสายพานร่องใหญ่ ตัวนี้จะเป็นเบรกครับ ยามเราเบรกแล้วก็ ดึงมาตรงกลางครับระยะฟรี แล้วก็เอาคันเบรกลง นี่ครับติดแล้วครับ อันนี้จะออกตัวเกียร์สองก็ดึงเบรก แล้วก็ ดึงคันโยกไปข้างหน้าครับร่องใหญ่ก่อนให้มันได้รอบก่อน รอบไปข้างหน้า สายพานร่องใหญ่ทำงาน ตอนนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนสายพาน ไปครับ ใส่ใต้ตัวไว้เลย พอ พอวิ่งได้รอบปั๊บ เราสลับสายพานเป็นร่องเล็ก ความเร็วมันจะเร็วขึ้น ทางลำบาก ทางลำบากหน่อยเราก็ ดัน คันโยกไปข้างหน้าครับ เกี่ยวหญ้าครับวันนี้ ขนหญ้ากลับ ตัดหญ้าครับ ดึงเบรกขึ้นครับ แล้วก็ อันนี้รอบ รอบรอบสโลว์ครับรอบเดินช้า ทางที่ดีครับเดินช้าไปก่อน มากครับ อันนี้รถหนักนะครับเนี่ย ไอ้สายพานนี่จริงๆสายพานต้องเล็ก ประมาณนี้ครับ ก็เร็วพอสมควร